เดี๋ยวเราไปพูดคุยกัน สวัสดีค่ะท่านเทพคะ
ครับ สวัสดีครับนุ้ยครับ
ค่ะ วันนี้ตลาดบวกมา 3 จุดด้วยกันท่านเทพมองยังไงคะ
ครับ ก็ยัง ขึ้นต่อได้นะครับ ก็ดูวันพรุ่งนี้นะครับ อาจจะ ขึ้นในช่วงเปิดตลาดนะครับ แล้วก็อาจจะมีการย่อนะครับ คล้ายๆกับวันนี้นะครับ แต่ว่าในแง่ของการเก็งกำไรนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการปรับตัวเพิ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ อาจจะใช้เป็นจุดของการ take profit นะครับในช่วงสั้นออกไปก่อนได้นะครับ เพราะว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับในตัวของการทำมุมนะครับของตัวดาวจันทร์เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการ ผันผวนนะครับ
ค่ะ
จนถึงวันศุกร์นะครับ แล้วก็จะไปขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ในช่วงต้นเดือนกุมภาครับผม
โหขึ้นอีกทีต้นเดือนกุมภาแต่ก็ไม่อีกไม่กี่วันเองนะคะ
ใช่ครับ ก็สัปดาห์หน้ามันจะมีย่อก่อนนะครับ แล้วก็ในช่วงปลายปลายสัปดาห์เนี่ยก็จะฟื้นกลับขึ้นมา
อืม
แล้วก็ หลังตรุษจีนก็จะมีขึ้นอีกระลอกหนึ่งให้เราเห็นครับผม
หลังตรุษจีนขึ้นอีกระลอกหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
ได้ แล้วหุ้นล่ะคะ
ในตัวของหุ้นนะครับก็ถ้าเป็นนะครับในตัวของปูนใหญ่นะครับ หรือว่าตัวของหุ้นที่มีดวงดีๆเนี่ยมันมีพลาดแค่ไม่กี่ตัวเองนะครับ อย่างตัวของGC
ค่ะ
นะครับที่
GC
มันถูกกดลงมาเนี่ยค่อนข้างลึกนะครับ แต่ว่าในตัวของเทรนด์นะครับ หรือว่าในตัวของภาพของตลาดเนี่ยถ้ายังเป็นภาพของการขึ้นอยู่นะครับ ผมคิดว่าในตัวของ GC ที่มันกดลึกลงมาที่โลเดิมเนี่ยมันก็ รอสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวน่าจะมีภาพของการดีดกลับได้ครับผม
ค่ะ
ครับก็
ได้
ในภาพรวมนะครับไม่ได้น่ากลัวนะครับ เพราะว่าถ้าย่อลงมานะครับ ก็ดูเป็นจังหวะของการเข้าซื้อได้ แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยจับตาในเรื่องของการปรับตัวเพิ่มขึ้นสักนิดหนึ่งถ้ามีการดีดแรงนะครับ ก็อาจจะใช้เป็นจุดของการ take profit เพราะว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะมีภาพของการ ผันผวนหรือว่าย่อแรงๆเกิดขึ้นแล้วค่อยเข้ารับครับผม
ได้ค่ะ มีพี่ๆนักลงทุนทวงถามมาว่าตลาดทีเฟกก็จะปิดแล้วขอมุมมองท่านเทพหน่อยค่ะ
ก็พรุ่งนี้ไงครับ25ยังลุ้นต่อได้ครับ
ลุ้นต่อ
ยังลุ้นต่อวันพรุ่งนี้ครับใช่ครับ
ลุ้นต่อพรุ่งนี้
ครับผมมีลองก็ถือต่อนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยมันย่อปรับฐานพรุ่งนี้ขึ้นต่อครับ
พรุ่งนี้ขึ้นต่อนะคะ
ใช่ครับ
โอเค ได้เลย
เป็นลองครับ
เป็นรองนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เรียบร้อยแล้ว
วันนี้นุ้ยก็แต่งชุดซะสวยมานะครับ ตลาดมันเลยไม่ลงนะครับเนี่ยครับ เพราะว่าอยู่ที่นุ้ยเลยนะครับ วันนี้เลย
ไปเอาเสื้อสีแดงทิ้งไปหมดแล้ว
ดีครับดีครับดีมากๆเลยครับ ดีมากๆเลยครับผม
ไม่ใส่แล้วค่ะ
ครับดีครับดีครับดีครับ
นะวันนี้เดี๋ยวนะหุ้นก็มีตัวของ PTGC เหรอคะ ที
คือ่ไอ ครับแต่ว่า IGC เนี่ยที่มันถอยลงมานะครับก็มันก็เรียกว่าไม่ได้น่ากลัวนะครับเพียงแต่ว่ามันจะอึดอัดหน่อยเพราะว่าโหเห็นแบบเทพบอกเขียนไว้ว่ามันจะขึ้น
ใช่ไหม อ่า อ่า ค่ะ อื
มัน
ม
ตลาดมันขึ้นจริงแต่ว่าไอ้คนที่ซื้อแบบตัวเนี้ยนะครับมันจะอึดอัดแล้วก็มีปัญหานะครับก็
ค่ะ อือหือ
รอสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าตลาดมันไม่ได้มีภาพของการเรียกว่าถอยแรงๆหรือว่าโอกาสลงนะครับในหุ้นที่ติดอยู่หรือว่าหุ้นที่
อืม
มันยังมีภาพหรือดวงที่ดีอยู่นะครับก็ยังลุ้นขึ้นต่อได้ครับผม
ค่ะ อ๋อได้มีถามมาว่าท็อปยังมีสิทธิ์ขายไหมคะท่านเทพ
ท็อปทำไมครับ
ยังมีสิทธิ์ขายไหมคะ
ยังมีสิทธิ์ขายโอ้สบายมากครับท็อปกลัวไม่ได้ขายแล้วครับ
ค่ะ <laughs> กลัวไม่ได้ขาย
อ๋อครับครับครับเขาอาจจะต้องเปิดตำรานิดนึงนะครับพอดีตำราตอนนี้
อ๋อ
ไม่มีอยู่กับตัวเลยครับมันหมดนะครับ
อ๋อไม่ได้อยู่กับตัว
มันหมดครับมันหมด
อ่าได้ อ๋อขายดีไง
ครับผม ใช่ครับหนุ่ยมีติดไว้มั่งไหมครับ
เฮ้ยก็มีคนมาซื้อต่อไปแล้ว
อ้าวขายทิ้งซะงั้นโอ้โหแล้วที่ไหนมาเล่าให้นักลงทุนฟังล่ะครับเนี่ย
<laughs> ไม่เดี๋ยวไปดูที่ออฟฟิศก่อนเผื่อจะมีหลงเรือไงคะ
ได้ครับได้ครับได้ครับได้
<laughs> ได้โอเคค่ะท่านเทพขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณท่านเทพมากนะคะอาจจะไม่ได้ถามรายตัวให้นะเพราะว่าท่านเทพไม่ได้มีหนังสืออยู่กับตัวนะแต่ว่าพี่ๆท่านไหนที่ได้หนังสือท่านเทพไปเปิดตำราได้นะคะก็เห็นว่ามีหลายตัวเนี่ยแม่นเลยทีเดียวนะคะแต่